สวัสดีครับ ผมสุริซ่านะครับคอรัมนิสปอร์ตพูและสตาร์สเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวัน พุธกลางสัปดาห์ สอง ตุลาคมนะครับ ซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังเข้มข้นน่าติดตามเยอะมากนะครับ ผมจะโฟกัสไปที่ สอง คู่หลักนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรวมถึงแนะนำฟุตบอลยิงกันเยอะอีกหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club กลุ่มฟุตบอลที่มีทัศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มนะครับเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ทุกช่องทางวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับหนึ่งในเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างแอร์เบไรซิกพบกับยูเวนตุสไรซิกเกมล่าสุดอาจจะถล่มชนะคู่แข่งสวยหรูนะครับแต่ผมมองนะครับว่าไรซิกตอนนี้ของเทรนเนอร์มาโคโรเซ่ภาพรวมไม่ดีเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะเกมรับที่เปราะเสียประตูง่ายนะครับและแนวรุกนักเตะอย่างซาฟี่ซิโมนเบนยามินเชตโกและรออิสโอเปนดาซึ่งฟอร์มการเล่นไร้ความแน่นอนนะครับวันนี้รับมือกับทางยูเวนตุสนะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าการดึงติอาโกมอตตาเข้ามาคุมทีมพวกเขายกระดับขึ้นมาเยอะมากนะครับและแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเรียกว่าลงตัวทุกตำแหน่งมิดฟิลด์คู่กลางเป็นเกเฟนตูรามจับคู่กับดักลาสลูอิสและแนวรุกเป็นเคนานยินดินเทิร์นคูปไมเนอร์นิโคลัสกอนซาเรสคอยปั้นเกมและหน้าเป้าใช้ดูซานวราโฮวิดนะครับเรียกว่าครบเครื่องเป็นอย่างยิ่งและผลงานตอนนี้ดีขึ้นมาตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เจอกันนะครับผมมองว่าสูสีทันการเป็นบอลสามหน้านะครับเชียร์สองหน้าของทางทัพม้ารายเชื่อว่าชั่วโมงนี้จะไม่แพ้กลับออกมาเป็นอย่างน้อยเชียร์ยูเวนตุสนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเปรสตันพบกับวัตฟอร์ดคู่นี้เทียบชื่อชั้นศักยภาพอาจจะสูสีทันกันนะครับแต่ปัจจุบันเปสตันฟอร์มตกลงไปเยอะมากนะครับหล่นไปอยู่ท้ายตารางนะครับและห้านัดหลังสุดสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเสมอสามแพ้สองนะครับเรียกว่าเสียความมั่นใจอย่างชัดเจนนะครับวันนี้รับมือกับทางวัตฟอร์ดนะครับภายใต้การคุมทีมของกุนซือทอมเคเบอรี่พวกเขาดีขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับแม้ผลงานช่วงหลังจะตกลงไปนะครับแต่เหตุผลส่วนหนึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นเพราะเจอโปรแกรมที่ค่อนข้างหินนะครับแต่ล่าสุดการที่กลับมาชนะแล้วทำให้เรียกคืนความมั่นใจนะครับและแท็กติก สาม สี่ สาม มีความลงตัวมากกว่านอกจากนักเตะดาวรุ่งนะครับวัตฟอร์ดยังมีแกนหลักสูงอายุที่ไว้ใจได้อย่างอันเจโร ออกบอนนา มุสซาซิโซโกและเคนเซมานะครับเรียกว่าครบเครื่องเป็นอย่างยิ่งเจอกันชั่วโมงนี้ดูแล้วทันกันนะครับผมมองว่าค่อนข้างสูสีแต่ถ้าจะมีทีมชนะนะครับแนะเชียร์ทางวัตฟอร์ดนะครับมองว่าพวกเขามีดีพอจะบุกมาเอาหนึ่งหรือว่าสามแต้มกลับออกไปได้เชียร์วัตฟอร์ดนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลยิงกันเยอะผมแนะนำหนึ่งคู่นะครับในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาเป็นการเจอกันระหว่างโคลัมบัสครูพบกับอินเตอร์ไมอามี่ดูแล้วคู่นี้ใส่กันยับนะครับเปิดแรกกันและสุดท้ายจะยิงรวมกันถึงสามหรือว่าสี่ประตูได้เชียร์ยิงกันเยอะคู่ระหว่างโคลัมบัสครูพบอินเตอร์ไมอามี่นะครับวันนี้ครับสามคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันพุธนะครับเชียร์ยูเวนตุสเชียร์วัตฟอร์ดและยิงกันเยอะคู่ระหว่างโคลัมบัสครูพบอินเตอร์ไมอามี่ทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาแชร์ร่วมพูดคุยกันได้นะครับขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขเฮงๆว่ารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ